500 500เลยเหรอ
ตอนอยู่อนุบาลหนูชอบเอาแต่ใจ ถ้าอยากได้อะไรก็ต้องได้ทันที ถ้าอยากกินพิซซ่าก็ต้องเอาเดี๋ยวนี้ อ๋อ
จ้า
โอ๊ย
เอพี่จิน
ไอ้ตกใจหมดน้องพร
พี่จินมะม่วงสวนพี่จินนี่ลูกดกมากเลยนะ อยากกินอะ
โอ๊ย ถ้าน้องอยากกินน่ะก็มาเด็ดเอาได้เลยนะเยอะแยะเต็มไปหมดกินไม่ทันหรอก
แน่ใจนะพี่จิน
แน่ใจสิน้องพร อยากได้เท่าไหร่หนูก็เก็บไปได้เลยนะ ไม่ต้องเกรงใจคนบ้านใกล้เรือนเคียง
จัดไปพี่จินขอบคุณนะคะ
จ้ะ
เอาเท่าไหร่ก็ได้ใช่ไหมพี่จินพูดเองนะ แค่นี้ก็พอละไปตลาดกันนะลูก โอ้ย เมื่อวานขายดีขายดีวันนี้ต้องมาเอาอีก แต่ต้องเช็คก่อนว่าพี่จินอยู่บ้านหรือเปล่าพี่จิน พี่จิน พี่จินพี่จิน โอเคพี่จินไม่อยู่ทางสะดวก let's go เฮ้ย โอ้ย โอ้ย เมื่อวานมันขายดีเกินวันนี้ก็เอารถมาขนไปเลยสิจ๊ะ หนึ่งสอง เฮ้ย โลครึ่ง30 บาทจ้าขอบคุณนะจ๊ะ
สวัสดีครับคุณพี่
อ้าวสวัสดีจ้าวันนี้เอากี่โลดีจ้า
อ๋อพอดีเมื่อวานที่ซื้อไปอะครับผมว่ามะม่วงของพี่อะกรอบแล้วก็อร่อยมากเลยครับตอนนี้ในสวนพี่มีมะม่วงเยอะไหมครับ
เยอะจ้ะเยอะมากเลยทำไมเหรอจะเหมาไปทำอะไรเหรอ
พอดีผมเป็นเอเย่นส่งออกมะม่วงไปที่จีนนะครับ ผมอยากจะเหมามะม่วงพี่ทั้งสวนเลย
ฮะทั้งสวน มีเยอะมากเลยแล้วต้องทำยังไงบ้างอะ
อย่างนี้นะครับอันนี้คือสัญญาซื้อขายนะครับ เบื้องต้น ผมจะมัดจำก่อน10,000 บาท คุณพี่ต้องส่งมะม่วงให้ผมภายใน3 วัน นะครับแล้วก็ถ้าหากช้ากว่า3 วันเนี่ยผมขออนุญาตปรับเป็นเงิน5 เท่าของเงินมัดจำทั้งหมด ตกลงไหมครับ
ค่ะ ในสวนของพี่จินก็มีมะม่วงตั้งเยอะตั้งแยะ ยังไงฉันก็ส่งได้อยู่แล้ว ลาปากแล้วงานนี้ <laughs> ไม่ได้ลงทุนสักบาท ได้เงินมาฟรีๆ สบายแล้วเรา <laughs> ตกลงค่ะ
น้องพร เอามะม่วงที่ไหนมาขายอ่ะสวยๆทั้งนั้นเลย
สวนของฉันเนี่ยแหละพี่จิน มันเพิ่งออกอ่ะ
อ้าวเหรอ น้องพรมีมะม่วงด้วยเหรอที่สวนพี่เพิ่งรู้นะเนี่ย แล้วนี่ทำอะไรกันอยู่ล่ะเนี่ย
พี่จินมาพอดีเลย มาเป็นพยานให้หน่อยสิ พอดีคุณเขาอ่ะจะมาซื้อมะม่วงฉันทั้งสวนเลยนะ
ทั้งสวนเลยเหรอโอ้โชคดีจัง แล้วจะให้พี่เป็นพยานให้เหรอ
ใช่จ้ะ
ได้เดี๋ยวเซ็นให้
อ่ะเซ็น
คนสนิทกัน คนสนิทกันจ้า
ครับยินดีครับผม ขอบคุณนะครับ นี่ครับค่ามัดจำ เดี๋ยวอีก3 วันเจอกันนะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ
อุ้ย ดีมากเลยอะมะม่วงเพิ่งออกก็ได้เงินก้อนโตเลยอะ
พี่จีน ไหนๆก็ไหนๆแล้วอ่ะ อุดหนุนมะม่วงฉันหน่อยสิ
อุดหนุนมะม่วง บ้านพี่ก็มีพี่จะเอาไปทำอะไรน้องพร
นะ อุดหนุนหน่อยนะ ถือว่าเอาฤกษ์เอาชัยให้ฉันหน่อย
เออก็ได้โลละเท่าไหร่นะ
20จ้ะพี่
20หรอถูกมากเลยอะ
ใช่จ้ะพี่
งั้นเอามาช่วยๆกัน2 กิโลละกัน
ได้จ้ะ
ใส่เลยใส่เลยเอาลูกไหนก็ได้
ได้จ้ะพี่ ต้องรีบเก็บให้หมดละก่อนพี่จินจะมา ต้นนั้นหมดต้นนี้ต่อมะม่วงลูกโตๆโอ้ย เฮ้ย โอ้ยพี่จิน
น้องพรไปไหน
ไม่เห็นใช่ไหม
ไม่เห็นค่ะน้องพรไม่เห็นอะไรล่ะหลักฐานคามือขนาดนั้น
อุ้ย เอามะม่วงใช่ไหม
ไม่ใช่มะม่วงดูนู่นป้ายแปะไว้ตรงโน้นหันไปดูสิ
500 500เลยเหรอ แล้วไหนบอกว่าเด็ดฟรีไงไม่ต้องเกรงใจไง
ใช่500ลูกละ500ก็ฉันเห็นเธอเอามะม่วงไปขายที่ตลาดได้เงินตั้งเยอะตั้งแยะฉันก็อยากที่จะขายบ้างไง
ไหนบอกว่ามะม่วงส่วนนี้เก็บได้ฟรีไง
ไม่ฟรีแล้วตอนนี้ไม่ฟรีแล้วยิ่งกับคนที่ขโมยมะม่วงฉันไปขายทั้งสวนแบบเนี้ยยังไงฉันก็ไม่ให้ฟรีหรอก
พี่จีนรู้เหรอ
รู้สิทำไมฉันจะไม่รู้ฉันไม่ได้โง่นะ ฉันก็ว่า ไปมีสวนมะม่วงตอนไหน ที่แท้มาขโมยสวนฉันนี่เอง ฉันผิดหวังมากเลยนะที่เธอทำแบบเนี้ย ฉันให้เธอมาเด็ดมะม่วงไปกินไม่ได้เอาไปขายที่จริงจะกินน่ะจะกินแค่ไหนก็ได้แต่ถ้าเอามาขายแบบนี้มันไม่ได้เข้าใจไหม งั้นก็อย่างเงี้ยแหละ ไอ้สัญญาที่บอกว่าจะเอาทั้งสวนนั่นน่ะก็ไปหาเอาเองแล้วกัน สวนฉันไม่ให้
พี่จินพรขอโทษขอโทษพี่จินพรขอโทษนะพรสำนึกผิดแล้วเดี๋ยวพรจะบอกให้เขามาเปลี่ยนสัญญาเป็นชื่อพี่จินแล้วพี่จินก็ขายมะม่วงทั้งสวนเลยพี่จินจะได้เงินไง
งั้นก็ได้ แต่ฉันจะเอาเงินคนเดียวนะ นี่ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
พรต้องขอโทษด้วยนะคะที่ทำให้คุณเสียเวลามันเป็นความผิดของพรเองค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ ขอให้ผมได้มะม่วงตรงตามสัญญาก็พอ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ไม่เอาเรื่องน้องสาวฉัน ยังไงพรุ่งนี้ฉันจะจัดส่งมะม่วงล็อตแรกให้ตรงเวลาค่ะ
ขอบคุณนะครับ แล้วก็ยินดีด้วยนะครับที่ได้ร่วมธุรกิจกัน
ขอบคุณค่ะ ยังไงคุณน้องพรเกือบเป็นเรื่องแล้วไหมล่ะ เอางี้ละกัน เห็นว่าเป็นพี่น้องกันมานาน ฉันจะแบ่งให้เธออะ 30%
จริงเหรอพี่จิน
จริงสิแต่มีข้อแม้ว่าเธอจะต้องช่วยฉันเก็บมะม่วงตอนนี้โอเคปะ
ได้เลยพี่จิน
ไปรีบไปเลยจ้ะ